สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเบลธีรกรอยู่ในช่อง YouTube เบลบิลเลียนตามภาคปก ของ Facebook เลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศการซื้อขายเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันสีชมพูที่ผมขายไปนะครับคันนี้เลยครับ เป็นลูก หกสิบหกชักห้า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ รถคันนี้เบิกใหม่หลายรายการนะครับชุดสีสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์มยืด โช้คหน้าหลังเบิกใหม่ปั๊มเบิกใหม่คือชุดหน้าเบิกใหม่หมดนะครับดุมก้านล้อยาง มาดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับ รถสวยนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย แต่สามารถลดราคาอีกได้สบายเลยครับ รถสวยๆเลยนะครับคันนี้ เอาไปเติมมันขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคนที่เขาจะซื้อจริงๆก็คุยกันยังไง คุยยังไม่เกินห้านาทีเลย เขาถามนะครับว่ายังมีสินค้าอยู่อีกไหมผมก็บอกมีว่าแล้วแกก็ถามว่าราคารถสุดๆได้เท่าไหร่ ก็อย่างก็ตามคลิปเลยนะครับตอนแรกเขาขอ สองหมื่น แต่ทุนผมมา สองหมื่นห้าร้อย ผมคงให้ไม่ได้หรอก แล้วพี่เขาขอ สองหมื่นพัน ผมก็บอกว่าขอ สองหมื่นสองพัน นะครับเพราะผมขอกำไรแค่ พันห้าร้อย เอง พอรถคันนี้มันเบิกใหม่หลายรายการด้วย โอเค เห็นไหมครับพี่เขาบอกว่าผมเอาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเขาจะมาดู คือพี่แกชอบ สายชมพูอะครับแกมี เอ็ม เอส เอ็กซ์ อยู่คันหนึ่งแล้วก็ชุดสีชมพูล้อชมพูเหมือนกันหมด หลังจากมาดูรถนะครับที่แกโอนตังให้นี่คือจากมาหลังจากมาดูรถมาลองรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ชวนเพื่อนๆโดดเรียนกันมานะครับ วัยรุ่นจากสารพัดช่างสงขลานะครับ พี่แกขอลองก่อนผมว่าได้ไม่มีปัญหาครับลองให้
พี่ครับ พี่ครับ ไม่บือไม่บือ ขอบคุณมากนะครับ
ลองให้พอใจเลยก่อนจะโอนตัง
ขอบคุณมากนะพี่นะ
ให้พี่ไปลองก่อนนะครับ
มันปล่อยคันอยู่
เอาไปในเมืองหรือเปล่าครับไปในเมืองหรือเปล่าไป ปีกหลังมันปีกปีกหลังมันเป็นอะไรครับ
เอามากันนะ
มันแต่ว่าซื้อมาแพงอันนี้
ไม่ถ้าซื้อซื้อคันเก่าอันลูกเท่าไหร่
คันเก่ามานี้เลย
มาลูกนี้เลย
ลูกนี้เลยแหละ
อันนี้พี่เรือพี่ไม่ขับเลยอ่ะ
ไม่เขาขับไปมหาลัยสองรอบไปเด็กนูสองรอบ
น่ากลัว
ซื้อมามาอืมนั่นแหละผมไม่กล้ากันเลยนะ
มึงจะไปจับจ้างได้ครับ
ต่อไปไป กูบอกแล้ว
ขับรถดีดีพี่นะขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ปิดการขายแล้วนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าคันสีชมพูเวฟร้อยยี่สิบห้าคันสีชมพูเสด็จหกสิบหกชักห้าขอบคุณมากครับพี่ ขับรถขับรถอันดีๆพี่นะ
มันเพิ่งไปเปลี่ยนกันคันนี้สอง
คันนี้สีชมพู
สองรอบแล้ว
ทั้งเฟรมชมพูล้อชมพูเลย
ตอนแรกกันสาม ตอนแรกสามหมื่น
อ๋อ
ตอนตอน ไอ้ตรงนี้เจ็ด เพื่อนเพื่อนมันท้ายิกไงมันเลยมาซื้อรถ
อ๋อตังเยอะตังเยอะมากเลย
จำเบ้าด้วย ไม่อ่านบิดดีละเอียด เยอะด้วยอ่ะ เออไม่เลย ตกตกปีอะไรเดียว ตกปีอะไรเดียวคุณน่าแบบมด
ขายแล้วนะครับคันนี้ วัยรุ่น สารพัดช่างนะครับ วัยรุ่นสารพัดช่างมาซื้อไป มากันยกทีมเลย โอเคขอบคุณพี่มากมากครับสวัสดีครับ